สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ build ของ Jingyuan นะครับ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็กำลังรอนายพล Jingyuan อยู่นะครับ แล้วก็น่าจะกำลังหาข้อมูลว่าตัวละครตัวนี้เราควรจะบิวไปในทิศทางไหนนะครับ รวมไปถึงทรัพยากรที่เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับปลดขั้น Jingyuan เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เพราะเวลาตู้เข้าแล้วเราเปิดได้มาเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับต้องอยากจะปั้นดันให้สุดเพื่อเอาไปทดลองใช้แน่นอนนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ทีละหัวข้อเลยครับ ก็สำหรับหัวข้อแรกสุดนะครับ ผมขอพูดถึงการเตรียมตัวของ Jingyuan ก่อนละกันสำหรับการเตรียมตัว Jingyuan นะครับ เราจะต้องหาวัตถุดิบอะไรเตรียมไว้บ้างนะครับ ความสมดุลโลกของแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เท่ากันแน่นอนนะ ดังนั้นใครที่อยากจะปลด Jingyuan ให้ครบ หกสิบ นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ เงินก็ประมาณ หกแสนสี่หมื่น นะ หนังสือ เอ็กซ์ พี สีม่วงนะครับใช้ทั้งหมด แปดสิบหก เล่มนะครับ ถ้าอยากปลดถึง หกสิบ เลยนะ แล้วก็จะมีพวกกุญแจนะครับที่ต้องใช้เยอะรวมไปถึงกิ่งไม้นะครับ ส่วนไอเทมพิเศษเสริมเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นนี่เลย Shape Shifter Lightning Staff นะครับใช้ทั้งหมด สิบ อัน แล้วก็จะมีไอเทมประจำสัปดาห์นะครับ Destroyer Final Load นะครับทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะ และสุดท้าย Track of Destiny นะครับ อันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะมีล้นแหละ เออใช้เพียงแค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะปลด max หกสิบ นะครับ อันนี้ก็คือรวมทั้งปลด level max นะ แล้วก็รวมไปถึง trace ต่างๆด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าใช้ทรัพยากรเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ และถ้าเกิดใครที่อยากจะปลดให้ถึง เจ็ดสิบ นะครับ ผมบอกเลยว่าทรัพยากรเนี่ยมันเพิ่มแบบแทบจะก้าวกระโดดคูณสองเลยเพื่อนๆ ก็มาดูกันหน่อยนะครับ เครดิตที่ต้องใช้เนี่ยก็คือใช้มาเป็นหนึ่งล้านสองเกือบล้านสามเลยนะ แล้วก็หนังสือ Travel Guide หนังสือ อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เล่มนะครับ กุญแจเนี่ยก็ใช้เยอะมากนะครับ สีฟ้า หกสิบเก้า ดอก แล้วก็สีม่วงอีก สามสิบสาม ดอกเลยนะครับ ส่วนกิ่งไม้ระดับสองเนี่ยใช้ เจ็ดสิบเอ็ด อันนะครับ แล้วก็ระดับ สาม ใช้ทั้งหมด สามสิบหก อันนะครับ Shape Shifter Lightning Staff นะครับใช้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นด้วยกัน และ Destroyer Final Load นะครับไอเทมประจำสัปดาห์นะครับใช้รวม ห้า ชิ้นเลยเพื่อนๆ และสุดท้าย Track of Destiny นะครับก็ใช้ หนึ่ง อันเท่าเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะปลด Max เจ็ดสิบ Jingyuan นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มเตรียมกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ โดยอันที่ผม recommend ให้ฟาร์มเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นดันกุญแจนะครับ แล้วก็อันนี้เลย Shape Shifter Lightning Staff นะครับจำนวน สามสิบ อันนะ และถ้ามีเวลาว่างเพิ่มเติม ก็แนะนำให้ไปตี map สุดท้ายนะครับ map เมืองล่าสุดนะครับ เพราะว่า map นี้เนี่ย monster มันจะ drop พวกกิ่งไม้เยอะนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันใช้เยอะมากๆนะเพื่อนๆ พูดง่ายก็คือ map ที่มันมี monster ครับของเมืองเนี่ยคือฟาร์มได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากหากิ่งไม้นะ ก็สำหรับ session แรกจบไปนะครับ การเตรียมตัวเตรียมของเพื่อปลดตัวละคร Jingyuan ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต่อมาเรื่องที่สองนะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่อง relic หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละคร Jingyuan นะครับสำหรับ Jingyuan เป็นตัวละคร ดี พี เอส หลักของทีมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเซตที่ผมอยากจะ recommend นะครับจะมีทั้งหมด สอง เซตเพื่อนๆ เซตแรกนะครับจะเป็นเซตคาวบอยครับ Musketeer of Wild Wheat นะครับจะเป็นเซตของสายโจมตีพื้นฐานของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นจะได้ Attack เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าใส่ครบ สี่ ชิ้น จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์รวมไปถึง damage จากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เอาจริงสำหรับเซตสี่ชิ้นเนี่ยผมว่า Jingyuan ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพื่อนๆ เพราะตัวละคร Jingyuan นะครับมันไม่ใช่ตัวละครที่เราจะเอามาตีปกติเป็นหลักอยู่แล้วนะครับจุดเด่นของ Jingyuan คือพรสวรรค์ของเขานะครับที่สามารถใช้ Lightning Rod ได้นะดังนั้นอีกเซตหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะกับ Jingyuan มากกว่านะครับก็จะเป็นเซตนี่เลยเพื่อนๆเซตสายฟ้านะครับ Band of Sizzling Thunder ครับโดยเมื่อเพื่อนๆใส่ สอง ชิ้นนะครับจะได้ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเพื่อนๆใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับเมื่อเราใช้ skill ต่อสู้ Attack ของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn เลยครับ ซึ่งความสามารถโดยรวมนะครับเซตสี่ชิ้น ถ้าเพื่อนๆใส่เซตนี้เนี่ยผมคิดว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเซตคาวบอยเซตแรกนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มเซตสายฟ้านะครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆสามารถใช้เซตคาวบอยแทนไปก่อนได้นะ ก็สามารถใส่เซตคาวบอยสี่ชิ้นเลยก็ได้นะครับ และถ้าเกิดใครที่ฟาร์มเซตสายฟ้า แล้วได้ของที่มันพอใช้งานได้สัก สอง ชิ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอามา mix กับเซตคาวบอยใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ mix กันคาวบอยสองสายฟ้าสองนะครับ ออฟเซตที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็คือจะได้ damage สายฟ้าแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับการใช้เซตผสมนะครับสำหรับส่วนแรกจบไปนะครับ ต่อมาส่วนที่สองครับที่เพื่อนๆจะต้องหานะครับลูกแก้ว orb หรือภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าจักรวาลประดับนะครับ ก็เซตที่แนะนำนะครับมีเซตเดียวเลยเพื่อนๆ Inner Soul Sotto นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็สำหรับผลของเซตนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ครบ สอง ชิ้น จะทำให้อัตราคริของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้ถ้าคริของเราปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage จากท่าไม้ตายแล้วก็การโจมตีต่อเนื่องจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ เอาจริงนะสำหรับเซตนี้นะครับ ถ้าใครที่ได้ดูเซต skill ของ Jingyuan แล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันทำมาเพื่อ Jingyuan เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะจุดเด่นของนายพล Jingyuan เนี่ยก็คือ Lightning Rod ที่มีความสามารถโจมตีต่อเนื่องใช่ไหมครับ และ Trace ของ Jingyuan นะครับยังสามารถเพิ่มอัตรา critical ได้แบบเยอะมากๆนะครับทำให้ผมว่าประดับเซตนี้เนี่ยการที่เราจะทำอัตราคริให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ยากเกินไปแน่นอนนะ คือตัวละครอื่นเนี่ยน่าจะบิวยากมากกว่าเยอะนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเซตอุปกรณ์ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ต้องการปั้น Jingyuan นะครับ ไปหากันไว้ก่อนได้เลยนะ แล้วก็สำหรับ stat นะครับ แต่ละส่วนเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ stat หลักในส่วนของเสื้อนะครับ ที่ผมว่าดีที่สุดนะ ต้องเป็น cri rate ไม่ก็ cri damage ครับ ซึ่ง stat หลักส่วนนี้ถ้าถามว่าส่วนไหนดีกว่านะครับ เพื่อนๆต้องไปลองดูภาพรวมของ stat รองในชิ้นอื่นๆนะ ว่า cri rate กับ cri damage ของเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอัตราที่คนส่วนมากใช้กันก็คืออัตราหนึ่งต่อสองเพื่อนๆ คือถ้าเรามี cri rate ห้าสิบนะครับ cri damage เนี่ยก็ควรจะประมาณ ร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูเพิ่มเติมเองนะ ต่อมา stat หลักของรองเท้านะครับที่แนะนำเนี่ยก็จะมี attack percent กับ speed ครับสองอันนี้เนี่ยคือโอเคเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการเล่น speed นะครับแนะนำว่าให้ลองเช็ค speed ตัว buff ของทีมด้วยนะครับ คือเราเนี่ยต้องเรียงลำดับให้มันดีนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นสาย speed นะครับ ส่วน stat หลักของ orb นะครับ หรือว่าลูกแก้วเนี่ย อันที่ดีที่สุดมีอันเดียวเลยครับ คือเพิ่ม damage ธาตุสายฟ้าแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนหางนะครับ <laughs> หรือว่าเส้นที่มันต่อกับ orb อะส่วนที่แนะนำนะครับก็จะมี สอง อันจะมีเป็น attack percent หรือว่า energy recharge ก็ได้นะครับ ต่อมาสำหรับในส่วนของ stat รองนะครับ stat ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นอัตรา cri ทั้ง สอง แบบเลยครับ cri rate กับ cri damage นะครับ แล้วก็อันดับสองรองลงมานะครับคือ attack percent อันดับ สาม คือ speed นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันดับ สี่ คือ break หรืออัตราทำลายล้างนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลในส่วนของ relic หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ของ Jingyuan นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ หลังจากอุปกรณ์สวมใส่ตัวจบแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู light cone หรือว่าอาวุธกันบ้างครับสำหรับอาวุธนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อันด้วยกันครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็น สาม อันที่เพื่อนๆน่าจะหาได้ง่ายสุดสำหรับ patch ที่ Jingyuan เข้านะครับ ก็สำหรับอันแรกสุดเลยนะครับ ก็ light cone อันนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มันเป็น light cone ที่ดีที่สุดของสายพันยาเลยก็ว่าได้นะครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะสามารถเพิ่ม Damage Critical ของผู้สวมใส่เริ่มต้นที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้ยังทำให้ skill ต่อสู้ และไม้ตายของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์อีกทั้งยังได้รับ buff พิเศษเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง buff นี้มันก็จะใช้เอง auto นะครับ หลังจากที่ผู้สวมใส่ปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งมันจะทำให้ damage ของการโจมตีต่อเนื่องที่ปล่อยออกไปเนี่ยแรงขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับสำหรับ light cone อันนี้นะครับ ใครที่คิดจะเปิดอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเลย บิวไปได้เลยนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยเป็นอัน top tier ดีที่สุดสำหรับ Jingyuan แน่นอนนะ ส่วน light cone ระดับ สี่ ดาวนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้คิดจะเปิด light cone ของ Jingyuan นะครับ สี่ ดาวที่ผมอยากจะ recommend ให้ใช้เนี่ยก็จะมี สอง อันเพื่อนๆ อันแรกนะครับจะเป็นอันที่เราสามารถหาได้จากในเกมเลยนะครับ น่าจะเป็นอันที่ทำห้าดาวได้ง่ายที่สุดนะ ก็คืออันนี้ครับ The Seriousness of Breakfast นะครับ ความสามารถของมันก็คือจะทำให้ damage ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่กำจัดศัตรูได้ หนึ่ง ตัวนะครับ จะเพิ่ม Attack ให้เราอีก สี่เปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นอันที่หาได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะมันจะมี drop จากดันในเกม และเพื่อนๆยังสามารถเอาเศษจากดันกระจกนะครับ มาแลก light cone อันนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆปลดถึงระดับ ห้า นะครับ เพื่อนๆจะได้ damage เพิ่มเติมถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เวลากำจัดศัตรูได้นะครับ จะได้ Attack เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัวเลยครับ และอีกอันหนึงนะครับที่อยากจะแนะนำในรอบนี้นะครับ ก็คือ Today is another peaceful day นะครับ ที่มีน้องฉิงเช่นะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็สำหรับความสามารถของมันนะครับ หลังจากเข้าร่วมต่อสู้จะเพิ่ม damage ที่ผู้สวมใส่สร้างตามพลังงานสูงสุดของผู้สวมใส่ ซึ่งพลังงานแต่ละหน่วยจะสามารถเพิ่ม damage ได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันก็จะมี gap อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยด้วยนะสำหรับ Light Cone อันนี้นะครับผมคิดว่าเป็น Light Cone ที่ค่อนข้างเหมาะกับ Jingyuan เลยเพราะว่า Jingyuan เนี่ยเป็นตัวที่มีหลอดพลังงานสูงสุดค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยนะทำให้ถ้าเพื่อนๆใส่ Light Cone อันนี้ไปนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยแค่ขั้นหนึ่งนะครับ Jingyuan ของเพื่อนๆเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่แน่นอนว่าดีขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีข้อเสียเพื่อนๆข้อเสียอย่างเดียวของมันนะครับก็คือเพื่อนๆจะปลดเลเวลสูงสุดนะครับวางซ้อนเนี่ยยากมากครับเพราะ Battle Pass หนึ่ง patch นะครับเพื่อนๆสามารถเลือก Light Cone ได้เพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะแล้วก็หนึ่ง patch เนี่ยมันกินเวลาประมาณหกสัปดาห์เลยนะครับก็สรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับ Light Cone ที่แนะนำนะครับอันแรกสุดเลยนะครับก็คือของ Jingyuan เองนะครับระดับห้าดาวซึ่งเอาจริงๆสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะครับเพราะถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยเพชรมันมีจำกัดนะครับยังไงตัวละครก็ดีกว่า Light Cone อยู่แล้วนะอีกทั้งใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับตัวละครที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันมีทั้ง Silver Wolf นะครับแล้วก็หลัวชานะครับผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะคือทั้งสองตัวนั้นเนี่ยเอาจริงมันก็เป็นสองตัวตึงนะครับที่หลายๆคนก็น่าจะอยากมีติดไว้ใน ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอาจริงต้องลองวางแผนการใช้เพชรกันเองนะส่วนอันดับที่สองนะครับก็จะเป็น Light Cone จาก Battle Pass นะครับที่ผมว่าเหมาะกับ Jingyuan มากๆนะแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับจะเป็น Light Cone ที่สามารถหาแลกหา drop ได้จากในเกมนะครับก็ในส่วนของ Light Cone จบไปนะครับต่อมาเรามาถึง section สุดท้ายแล้วเพื่อนๆนั่นก็คือการจัดทีมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสรุปการจัดทีมของ Jingyuan มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งการจัดทีมที่ผมจัดเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเป็นทีมที่เราจะเน้น Jingyuan นะครับเป็น damage หลักของทีมนะซึ่งเราต้องการดึงประสิทธิภาพของ Jingyuan ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับก็สำหรับสล็อตแรกนะครับแน่นอนต้องเป็น Jingyuan อยู่แล้วนะครับส่วนอีกสามสล็อตที่เหลือนะครับควรจะมีตัวละครสายไหนบ้างนะครับสำหรับสล็อตแรกสุดเลยนะครับผมว่ามันต้องมีทุก comp อยู่แล้วนะก็คือ healer ครับอันนี้เนี่ยล็อกไปได้เลยนะครับหนึ่งสล็อตนะซึ่งในเกมปัจจุบันเนี่ยมันมีเพียงแค่สองตัวนะครับก็จะมีน้องไปหลูแล้วก็ natasha นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะส่วนช่องที่สองที่ยังไงก็ต้องมีในทีมนะครับก็คือสาย buff ครับสำหรับสาย buff ในเกมนะครับปัจจุบันจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะผมบอกเลยว่าทั้งสามตัวเนี่ยสามารถเอามาเล่นกับ Jingyuan ได้ดีมากๆนะครับโดยอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดนะไม่ต้องเดาเลยว่าใครนะโบเนียระดับห้าดาวนั่นเองครับส่วนอีกสองตัวนะครับก็จะมีทิงหยุนนะครับจิ้งจอกสาวที่สามารถเสริมพลังโจมตีขั้นเทพได้นะครับและคนสุดท้ายครับก็คือน้องแอสตานะสำหรับแอสตาเนี่ยเอาจริงผมคิดว่า role มันค่อนข้างทับกับโบเนียอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เน้นช่วยเร่ง speed เร่ง action เพื่อที่จะได้ turn เพิ่มเติมนะครับและช่องสุดท้ายครับสำหรับช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นช่องที่ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นและสำหรับคนที่อยากจะได้แบบโคตร buff นะครับก็สามารถใส่ buff เสริมไปอีกตัวได้นะครับอย่างเช่นใส่โบเนียทิงหยุนนะครับ Jingyuan ของเพื่อนๆเนี่ยผมบอกเลยว่า <laughs> damage น่าจะมหาศาลแน่นอนนะแต่สำหรับคนที่อยากจะ balance ทีมนะครับอยากจะมีทั้ง buff แล้วก็ debuff อยู่ในทีมนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนนะครับช่องสุดท้ายเนี่ยมาใส่เป็นลุง welt หรือว่าเปล่านะครับเพื่อที่จะเอามา debuff ศัตรูทำให้เราเล่น ได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้นะครับตรงนี้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนายพล Jingyuan นะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมน่าจะเปิดแน่นอนนะก็เดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับไม่แน่ตอนที่ผมจะมาเปิดหา Jingyuan เนี่ยผมอาจจะมาไลฟ์เปิด gacha ก็ได้นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับรวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。